สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะ นางแมนำความฝันของคนอื่นที่มาจากกลุ่มทำนายฝันที่อยู่ใน Facebook ค่ะ ก่อนที่ลอตเตอรี่จะประกาศผลนางแมถือว่าสมาชิกทุกท่านเป็นคนฝันแม่นค่ะ เพราะเราไม่ทราบล่วงหน้านะคะ ท่านสมาชิกและนางแม่มั่นใจในตัวเลขของท่าน แต่ละท่านมั่นใจในแนวทางของตัวเองค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเข้าใจการนำเสนอแนวทางตัวเลขจากความฝันที่นางแม่นำมาเสนอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝันแรกเลยค่ะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้เก็บฝรั่งจากต้นมีแต่ลูกสวยๆได้หลายลูกมากเลย ต้นฝรั่งอยู่ที่บ้านเลขที่ 229 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถแล้วน้ำมันหมด และเบรกก็เบรกไม่อยู่รถพลิกคว่ำรถที่ท่านขับในฝันทะเบียน 2933 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้เป็นสะใภ้อยู่ที่บ้านคนรวย และในฝันยังเห็นมีผู้ชายและแม่สามีเขาเอาสร้อยแหวนเครื่องประดับมาให้เยอะมาก ในฝันแม่สามีนำลอตเตอรี่มาให้เห็นเป็นหมายเลข 815150 คนฝันเกิดเมื่อพ.ศ. 2541 อายุ 27 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายมีสองความฝัน ฝันแรกฝันเห็นคนขายลอตเตอรี่เห็นมีแต่เลขหลักศูนย์และใบสุดท้ายที่ท่านเห็นเป็นหมายเลข 80 อีกฝันต่อมานะคะ เพื่อนของท่านฝันว่าได้ตกปลาได้ตัวใหญ่มากเลย ตัวเลขที่ท่านผู้ฝันชอบคือ 5897 คนฝันอายุ 58 ย่าง 59 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนมาที่บ้านเยอะลักษณะคล้ายที่บ้านเป็นงานบุญใหญ่ และได้จ้างดาราหมอรำคนดังมาที่บ้านด้วย บ้านเลขที่ 36 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าไฟไหม้บ้านคนรู้จักไหม้ทั้งหลังเลย บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 632 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถมาที่ทำงานและจอดไว้ที่หน้าบริษัท จากนั้นเมื่อถึงเวลาเลิกงาน กลับหารถไม่เจอ ท่านหารถของตัวเองจนกระทั่งเพื่อนๆเขากลับบ้านหมดเลย จึงได้ขอดูกล้องวงจรปิดที่โรงงาน แต่ก็ยังไม่เจอรถ เห็นแต่รถเก๋งอีกคันหนึ่งคว่ำอยู่ที่หน้าบริษัท รถที่คว่ำในฝันไม่เห็นทะเบียน แต่ปัจจุบันท่านผู้ฝันใช้รถทะเบียน 9.9078 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าแมวคาบลูกที่ออกแดงๆมาที่บ้าน2ตัว และในฝันท่านผู้ฝันได้นับรวมกันเห็นเป็นแมวทั้งหมด7ตัวอยู่ที่บ้านเลขที่ 2 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเห็ดปลวกขึ้นกลางบ้าน อยู่เต็มลานบ้านและข้างในบ้าน ท่านผู้ฝันได้นั่งเก็บเห็ดอยู่ที่บ้านด้วย บ้านเลขที่ 220 หมู่ 2 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นผีหลายตัว เห็นเป็นเงาดำๆพุ่งมาประชิดอยู่ที่ตัวท่าน แล้วผียกตัวของท่านลอยขึ้นฝันท่านผู้ฝันร้องตกใจจนละเมอเสียงออกมาจริงๆด้วย คนฝันอายุ 43 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนบอกตัวเลข 179 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองเสียชีวิต และยังเห็นโลงศพตั้งไว้เป็นโลงศพของตัวเองด้วย ความจริงแล้วคนฝันท่านยังสบายดี ท่านเกิดวันที่ 20 เดือน 2 พ.ศ. 2541 อายุ 27 ย่าง 28 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ทำบุญให้กับคุณแม่ มีญาติญาติมาที่บ้านเยอะมากเลย ซึ่งคุณแม่ที่ท่านฝันถึงเสียชีวิตแล้ว เมื่อท่านอายุ 60 ปี บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 83 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีอันธพาลมาที่บ้าน และขณะนั้นคุณพ่อกำลังขับรถเข้ามาในบ้าน เมื่อจอดแล้ว อันธพาลได้ใช้เข็มทิ่มที่หัวใจของคุณพ่อมีเลือดออก และท่านผู้ฝันในฝันร้องไห้หนักมากเลย อยู่ที่บ้านเลขที่ 102 หมู่ 12 ความจริงแล้วคุณพ่อของท่านยังสบายดี ท่านอายุ 65 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองเห็นตัวเลขสีขาว คล้ายๆจะเป็นหมายเลข 906 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายเป็นคนฝันแม่นเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลของทางริมฝั่งโขงนะคะ ครั้งที่แล้วนางแม่ก็นำมาฝากค่ะ ท่านฝันเห็นตัวเลข 69 และครั้งนี้ท่านฝันว่าได้ยกมือไหว้ขอลอตเตอรี่ และยังได้ยินเสียงพูดบอกหมายเลข 2106 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเห็นเพื่อนผู้หญิงอยู่ในเฟซเขาลงตัวเลขแนวทางความฝัน เขาฝันเห็นตัวเลขสีขาวตัวใหญ่ หมายเลข 352 ฝันต่อมานะคะ ฝากท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนมาบอกว่าอยากได้ลอตเตอรี่ไหมให้จับเอานะ ท่านผู้ฝันจึงจับได้หมายเลข 54 และเขายังพูดต่อว่าพรุ่งนี้เธอก็จะจับได้เลขนี้อีกนะ และความจริงท่านผู้ฝันได้ตื่นเช้าใส่บาตรและได้ไหว้ขอตัวเลขธูปเลขธูปที่ได้จริงๆ หมายเลข 546 ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะ ผู้ชายฝันว่าพี่ชายขับรถแล้วถูกคนอื่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิต ในฝันรถของพี่ชายก็พังยับเสียหายมากเลย พี่ชายเขาถูกทำร้ายแล้วได้มาเสียชีวิตอยู่ข้างๆรถอีกด้วย รถในฝันทะเบียน 3044 ความจริงแล้วพี่ชายท่านยังสบายดี ท่านอายุ 35 ย่าง 36 ปี แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ